เอ้าเมื่อกี้บอก
สนุกปะ
skinhead เหรอ
โอ้ตรง
เอ้าเอ็งพูดลองตรงอ่ะ
เอ้าลองส่งเหรอเอาเหี้ยตัด skinhead ไปแล้ว
สนุกปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยพี่ตัดอย่างงี้แล้ว
สนุกปะ
เอ้า
สนุกเปล่าผมสนุกเปล่าหน้าผมสนุกด้วยเปล่า
พูดงี้เหรอ
จริงจังดิ
เฮ้ยจริงจังทำไม
โอ้
เฮ้ยอย่าร้องดิ
เล่นอะไรไร้สาระโตเป็นควายเล่นอย่างนี้
อ้าวสัตว์ด่าไปดีกว่ากูทั้งนั้นไปละ
ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่คอยสนับสนุนช่องเรามาตลอดนะครับทั้งให้ค่าน้ำมันค่านู่นค่านี่ค่านั่นเยอะมากนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะรู้ก็เข้าตามนี้ได้เลยนะครับผมกับ @bn99 นะครับผมขอขอบคุณอีกทีนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่ทำให้เรามีกินมีใช้นะครับผมใครอยากจะเข้าไปตามก็สามารถแอดไปได้ที่ @bn99 ได้เลยนะครับผม มันแน่นอนครับ
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง belleiki ครับผมเนี่ยแค่คือตอนเนี้ยดูพี่มาดูรถนี่รถใครวะเนี่ย นี่เศษขยะสะทุนมาเจ้าของก็สะทุนมาเหมือนกันคนขับก็สะทุนมาเหมือนกันนะครับผมก็ วันนี้ประเด็นคือวันนี้นะผมก็พี่รู้ป่ะวันนี้ผมจะมาทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
คือไอ้เจ้าของรถคันเนี้ยเขามาตัดผม
อืม
แล้วประเด็นคือผมก็ตัดถอยหลังคาใหม่มาเห็นว่าก็คือหัวจะล้นๆนิดนึงนะครับผมก็เลยอยากจะหาเพื่อนนะผมก็เลยอยากจะแบบแกล้ง น้องมาดูเจ้าของรถคันนี้ที่ว่าลูกเด็กพี่บินอ่ะของคนนี้ก็จะทำรถกับพี่บินนะครับนี่ก็จะเป็นรถสำนักพี่บิลลี่อิตาโย๊ะนะครับผมก็
เอ้าอันนี้ไอ้นู่นเขายังไม่มาเก็บอีกเหรอ ไอ้เทศบาลอ่ะ
ยังพี่เทศบาลไม่เก็บที
อ๋อนึกว่าเทศบาลมาเก็บขยะแล้ว
ไม่มาเอาแล้วเห็นว่าไม่เอามันขนาดขยะเปียกใช่ขยะเปียกเขาไม่เอาก็วันเนี้ยผมจะมาแกล้งน้องมันคือวางแผนกับพี่เขาตากล้องที่ถือกล้องนะว่า มาตัดผมทีนึงแล้วว่าอยากให้มันได้คลิปด้วยก็คืออยากจะแกล้งมันนะก็คือมันจะตัดผมมันไว้หัวเห็ดอ่ะผมแบบหัวเห็ดยาวๆอะครับแต่ผมอยากหาเพื่อน skinhead อยู่ด้วยกันแบบอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็คือเราอยู่ด้วยกันแล้วเราก็ต้องเข้าแก๊งหัวล้านกันนะแก๊งหัวโหลดตากล้องไม่เกี่ยวเดี๋ยวสักวันนึงตากล้องก็ต้องโดน
ตากล้องไม่เกี่ยวนะ
<laughs> ก็เราจะผมจะหาคนเข้าแก๊งหัวโหลดนะครับผมก็เดี๋ยวมาตัดผมก็คือผมวางแผนกับช่างมาแล้วนะผมก็คือกับช่างมาแล้วว่าให้ช่างตัดทรงที่มันต้องการไปแล้วเดี๋ยวผมจะเอาปัตติเลียนไถแม่งแบบหัวโล้นไปเลยเว้ยเบอร์หนึ่งเลยเว้ยไถเลยเว้ยดูแม่งมันเป็นยังไงเว้ยเดี๋ยวเราไปดูกันแบบประมาณผมเนี่ยคือผมสั้นนะสั้นมากนะที่ผมตัดเนี่ยนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปจัดการเลยแล้วกันทำเนี่ยอะไรไปก็ทำพี่อยู่ก่อนเลยโอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยคือช่างบอกผมว่าให้ผมมาตัดเองเลยนะครับผมก็
อืม
มันอยากจะตัดรองทรงต่ำเลยเดี๋ยวผมจะ ทำเป็นว่าเราตัดเป็นแล้วกันนะผมก็คือผมก็ตัดได้อยู่รองทรงต่ำไถข้างๆใช่ไหมพี่ตากล้องถูกปะมันก็ทำได้นะแล้วเดี๋ยวเราก็ทำเนียนแล้วเดี๋ยวพี่อ่ะเอาทีเล่นเปล่าๆอ่ะที่ไม่ใส่หวีอ่ะ
ได้ อืม เออ
ไถ
ใครถ่าย
พี่อ่ะไถเลยมือนึงถือกล้องได้ปะ
เอาดิไปดิ
ได้ปะพี่ได้นะ
ได้
โอเคแล้วพี่ก็ทำเป็นเดินเวียนก่อนนะทำเป็นถ่ายคลิปเพราะมันจะไม่มองพี่
ไม่เดี๋ยวไม่มาเห็นกระจกดิกระจกมันสะท้อน
ไม่เดี๋ยวผมจะหันหน้าไปฝั่งนู้นหรือไม่หันหน้าออกมา
อ่าโอเค
ผม มาหมุนเก้าอี้ไปได้ตัดผมไป ตัดผมพี่ตัดผมให้ ถ่ายคลิปหน่อย คืออยากจะถ่ายคลิปเก็บไว้เพราะว่าพี่ก็ตัดราคาใหม่เองก็ถ่ายราคาใหม่พี่จะได้สักคลิปหนึ่งถูกปะล่ะ
พี่ถ่ายเลย
ถ่ายคลิปเลย
ไป คนข้างๆใครอ่ะ
แต่นี่ใครเนี่ย
เพื่อนเพื่อนฮะ
เพื่อน
ใช่เหรอ
เนี่ยจริงเหรอ
ไม่อยากไม่
จริงเปล่า
เอออยาก
เพื่อนจริงเหรอ
เอานี่ถ่ายคลิปเดี๋ยวแบตจะหมดไอ้เหี้ย
อะไรกูก็เอา มาไอ้นี่
มาตัดอะไรลองทรงเหรอ
เอาก็นั่งเลยเดี๋ยวพี่ตัดให้เองเพราะว่าพี่เขาก็เหนื่อยไงพี่ก็อยากจะแบ่งเบาภาระเขานะ
โอ้สภาพ
พี่เขาก็เหนื่อยลำบากเขาอีกเขาต้องมาตัดผมอะไรเองนะ
ลองทวงหน้าเอาหัวเมียยิง
มาก็เดี๋ยวพี่เอาแบตเตอรี่ตัดให้ก่อนเลย เดี๋ยวดูก่อนครับนี่
เดี๋ยวดิพี่เดี๋ยวช่างทำผมจริงไหมเนี่ยต้องใส่นี้ก่อนดิ
เดี๋ยวพี่จะถ่ายให้กล้องดูว่ามีแบตเตอรี่สองแบบครับช่างครับมันเปิดตรงไหนครับ
เอาไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
งง
งง
พอสายได้แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะทำไปละ
ใส่นี้ก่อน
เดี๋ยวใส่ก็จะทำให้ดูสิครับแบตเตอรี่นะครับก็จะมาจากมาเลเซียตัวนี้ก็ประมาณ300,000เพราะว่าผมจับ
ช่างอะไร
ตัว300,000
เราอยู่ที่ร้านอะไรนะโปรโมทให้เขาหน่อย
แล้วแต่ผมที่ไหนนะปานตรงนี้
หน้าวัด
หน้าที่ชื่อร้านอะไรพี่
แต่ผมชายได้
แล้วแต่ผมชายครับอยู่หน้าวัด
ข้างร้าน
ที่ข้างร้านค้าอยู่หน้าวัดเลยร้านเนี่ย
หน้าวัด
สุวรรณ
วันพุธ
ใช่ในขนอมบอกเลยว่าตัดดีเนี่ยดูสภาพของมันก็เด๋ยวผมจะตัดให้น้องมันแต่ว่าก่อนอื่นนะเป็นช่างเลยก็คืออ่ะ
ไอ้โลนไอ้หัวีโลน อุ้ยตกใจหมดนึกว่ายูทูบเบอร์มาไอ้นู่นมา stream เกม
โอ้โห เขาอยู่นี่ปะ
คิงโซเยอร์อะดูดิไอ้เหี้ยยังเหมือน
ไอ้โล
ไอ้โลนเป็นไม่ได้อย่าว่าเขา
โอเคครับก็สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมไม่ใช่อ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็จะทำการตัดเลยเอาโทษที
อับดุลเนย
เดี๋ยว มีสะพานลอยก็ไม่รู้
อับดุลเนย
เอา
เออเล่นอะไรดีอ่ะ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ ขอโทษนะไม่ลองเฉย
หายใจไม่ออก
ลองเฉย เดี๋ยวเราทำการตัดผมให้เอ้ยมันมีที่เดียวเฮ้ย นี่ก็จะเป็นมืออาชีพหน่อยก็
Action
อันดับแรกเราก็เปิดแบตเตอรี่ครับในเสียงได้ยินฟังชัดนะครับก็นี่ลองอยู่ละ
คลิปนี้เป็นคลิปถ่ายทำ
ใช่คือเดี๋ยวเราจะตัดเป็นรองทรงต่ำนะปลายอยู่นิ่ง โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
มันจะกัดได้ไงอ่ะมันอยู่นิ่งๆนี่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่แล้วแม่งเอ้ย
เล่นอะไร
แล้วมึงอยู่นิ่งๆ
มันเจ็บ
เออมึงทำวอเอาทำวออยู่นิ่งอยู่ข้างเจ็บป่ะแบบนี้
ไม่เจ็บไม่เจ็บเท่าแบบนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
ต้องแบบเก็บข้างในก่อนข้างหลังก่อนจะได้ตัดสวยๆนะ เนี่ย
ไอ้โลนสอง
เฮ้ยไอ้มันไว้ลากใส่เว้ยอยู่นิ่งๆเองก้มหัวไปพี่จะตัดข้างหลัง เจ็บป่ะเจ็บบอกนะ
ไม่เจ็บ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 ไอ้ว่าไปว่ามาตรงนี้ก็หล่อนะ
เออรอเฮียดูดิ เจ็บบอกนะ
โอเค
เจ็บบอกเจ็บบอกพี่ไม่ได้ตั้งแรงแค่
อันนี้คือลองทรงอะไรเนี่ย
ต่ำ
เฮ้ยหัวล้านเหรอ
ไม่ละมึงจะบ้าปะเนี่ยกูลองหวีอยู่เนี่ยเอาหวีเอาลองเอาหวีสักเบอร์สองก็ได้พี่เบอร์สองไหนพี่ผมลองหวีเบอร์สองดีกว่า
รักใครหวยมาเหี้ย
อย่างนี้ป่ะ
อุ้ย หวยมาตรงนี้ก็หล่อนะ
เบอร์สองอะ
อ๋อ
เจ็บป่ะ
ไม่มันดี
ก็จะตัดเป็นรองหวีครับมันจะดูเท่ๆหน่อยนะก็ไม่สั้นเกินไปครับประมาณนั้น
โอ้ยเท่ว่ะเท่เท่เท่
ไอ้ปลายเป็นคนผมน้อยนะเนี่ยใช่ปะ
ฮะ
เอ้เป็นคนผมน้อยเหรอ
ผมมันร่วงง่าย
เฮ้ยหันมานี่ดิ
เออเฮียปลายเป็นคนผมน้อยนะพี่
ไม่หันมานี่ดิมันจะ
เออแสงใช่ ที่ต้องถ่ายจากข้างหน้า
ไอ้บ้านนั่งตัวตรงดิ
ไอ้ปลายเป็นคนผมน้อย
ใช่พี่ผมขี้ร่วงมันร่วงง่าย
ไอ้เฮียเองผมร่วงเนี่ย
ใช่
ไอ้ปลายผมมันร่วงเลย
เอาเลยขูดเนี่ย
ไอ้ปลายผมร่วงว่ะ ก็จะเราจะตัดแบบเท่ๆลอง skinhead เพราะว่าเราก็ไม่เอาสั้นเกินก็ลองหวีให้
อ้าวไหนบอกลองทรง
ไม่คือเองบอกจะ skinhead ใช่เหรอ
เอ้าเมื่อกี้บอก
สนุกปะ
skinhead เหรอ
บอกลองทรง
เอ้าเอ็งพูดลองตรงอ่ะ
เอ้าลองทรงเหรอเอาเหี้ยตัด skinhead ไปแล้ว
สนุกปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยพี่ตัด skinhead แล้ว
สนุกปะ
เอองั้นเขาตัดให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยสนุกนะ
โอ้
ไอ้ช่างมาตัดให้ผมหน่อย ไอ้ปลายผมร่วงว่ะ
ผมมันร่วงง่ายพี่
ไอ้ปลายที่ผมร่วงจริงเองผมคนหัวล้านนั่นแหละ
ลงเพราะอะไร ใช้แบตเตอรี่ ไม่ติดเบอร์
มันไม่ได้แย่นะแต่ตรงนี้มันร่วงนะ เดี๋ยวเขาแก้ได้ไม่เป็นไรนะ พี่จะสาไถแบบให้เตียนๆให้ก่อน เจ็บบอกนะไป
ไม่เจ็บแต่พี่เล่นสนุกมันจะเล่นหัวเนี่ย
อะไรคือพี่ช่วยตัดผมเอ็นดูช่างเขาเองไม่สงสารเขาบ้างเขาทำงานทั้งวันด้วย
โอเคได้
เออเอาเรื่องไปไอ้นี่หลุดเหรอ
เออดิ
อ๋อไม่บอกอ่ะโอเคก็ไม่มีอะไรมากครับเอาประมาณนี้ผมก็
ครับก็ไป
แค่นี้แหละ เดี๋ยวให้ช่างแก้นะก็ไม่มีอะไรมากก็เองไม่โกรธใช่ไหมพี่
skinhead นะ ไป skinhead นะ
ดูข้างหลังมีบัตรแบบนี้ได้เลย
เ
ไม่ก็มึงเมื่อกี้ไปบอกว่า skinhead ไม่เหรอ
องไม่โกรธแล้วใช่ไหมก็คือพี่ไม่อยากตัดเยอะไงให้ช่างเขาตัดให้ดีกว่า
ตัด skinhead ป่ะเมื่อกี้
ไม่ตั้งแต่คลิปเก่านู่นเลยนะแกล้งอันนั้นอีกมานี่อีก
เอออะไร เองเกรงโกรธอ่ะ
เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยว
กับพี่รักเปล่า
ได้รู้
กับพี่รักเปล่า
เดี๋ยวได้รู้
พี่กับพี่รักก็พี่รักเปล่าเจอตั้งกล้องกูปะล่ะเออ
ครับ
เดี๋ยวดูนะ
ไอ้เมื่อกี้เทศบาลเขาจะมารับรถขยะไปอ่ะเมื่อกี้
อ๋อ จบเลย
ร้องมาเนี่ย
ไม่ได้ร้องพี่เล่นเลย
แล้วทำไมทำท่าจริงจังอ่ะ ดูหน้าแฟนก็ดี
ไม่มีอารมณ์พูดเลย
ดูหน้าแฟนก็แบบ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมก็เอ็นดูน้องมันก็รักเหมือนน้องคนนึงก็เลยหยอกๆก็รักกันไปนะครับประมาณนั้นก็เดี๋ยวกลับบ้านละเดี๋ยวพี่ไปรอที่บ้านกันเองก็ตัดผมให้ช่างตัดให้นะโอเค
เพื่อ
แค่ก็คือพี่เสร็จแล้ว
ก็แค่นี้ไงเสร็จแล้ว
เออ
แล้วไม่รอผมเนี่ยนะ
รอทำไมอ่ะ
ไม่หรอก พี่ก็ตัด skinhead เองแล้วนะก็ไม่เป็นไรเด้อ
สนุกว่ะ
ทำไมเออ
โอ้ตัดผมทรงปัญญาอ่อนควายอะไรไม่รู้
อ้าว พูดงี้เหรอ
สนุกเปล่าผมสนุกเปล่าหน้าผมสนุกด้วยเปล่า
จริงจังดิ
เฮ้ยจริงจังทำไม
โอ้
เฮ้ยอย่าร้องดิ
เล่นอะไรไร้สาระโตเป็นควายเล่นอย่างนี้
อ้าวสัตว์ด่าไปดีกว่ากูทั้งนั้นไปละ
เดี๋ยวพี่ให้ อย่าจริงจังดิพี่แค่หยอกเล่นเฉย
แม่งเมื่อกี้ถ้าผมรู้ผมเอาแบตเตอรี่แบบเนี่ยควาดหน้าแม่ง เนี่ยควาดหน้าแม่ง
ไปดีกว่าพี่ก็ไม่มีอะไรมากครับลาก่อนพี่ไปก่อนเด้อ
บ๊ายบาย
ไอ้เชี่ยตัดผมกูวิ่งหนีกลับบ้านอีก
ไป
เริ่มตึงแล้ว
เริ่มถึงไอ้สัตว์ไปดีกว่า
ก็มันจะเริ่มตึงนิดนึงผมก็เลยรีบออกมาก่อนครับไม่อยากไปว่าน้องมันน่าจริงจังแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมพี่โอ้โหแม่ง
น่าจริงจังมาเยอะมันน้ำตาไหลเมื่อกี้
เล่นเราเล่นแรงด้วยไอ้เหี้ยใช่แล้วก็ประมาณนี้แหละไม่อยากไปแกล้งมันเยอะเดี๋ยวให้ช่างเขาตัดไปดีกว่าครับก็โอเคครับฝากกดไลค์ใครก็ถือว่าหยอกๆน้องครับคลิปนี้ไม่อะไรมากไม่ได้จริงจังอะไรมากแต่มันน้องแม่น้องมันจริงจังเลยเอาจริงเลยก็
ตาแดงแล้วเมื่อกี้ ดูนะครับดูนะครับหัวโล้นครับหัวโล้น
ขอโทษน้องมันด้วยแล้วกันนะครับคือเราอยู่แบบพวกเราก็รักๆไงรักน้องโอ้โหแต่กล้องก็รู้ดีพี่ก็จะไปเยอะ
นะเออใช่
แล้วผมก็แค่ไปก่อน
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're